สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวห้าง นี่นะคะ asakusa เราที่คนญี่ปุ่นเรียกว่า asakusa ดองกี้นะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ด้านในจะมีทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ ขนมนมเนยของฝาก นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง แนะนำให้ซื้อของฝากที่นี่ด้วยนะคะ ครีม ที่เชโดอเนสตาซื้อที่นี่ได้เลยถูกมาก นี่ค่ะ แต่บางอย่างอาเมโยโกะก็ถูกกว่า ก็เลือกเอานะคะ โอ้สวยงาม ด้านในมีตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบเลยทีเดียว เข้าไปข้างในกันนะคะ นี่ หมอนรองคอ นั่นนี่ นั่นนี่ มีหลายชั้นนะคะ มีหลายชั้น ขึ้นบันไดไปมีถึงสามชั้นด้วยกัน รู้สึก sex toy จะอยู่ชั้นสี่นะคะ เดี๋ยวเราดูชั้นแรกกันก่อนดีกว่า นั่นนี่ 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 นั่นนี่นะคะ ไปเลย ชั้นสองกันค่ะ ลิฟต์ที่นี่จะเป็นลิฟต์ขนาดเล็กกระทัดรัด ขึ้นได้หนึ่งถึงสองคน พยายามชิดซ้ายหรือขวาไว้ก่อนเลยนะคะ อย่ายืนตรงกลาง อ่า ชั้นสองนะคะ ก็จะเป็น เครื่องสำอางด้วย เครื่องใช้ นั่นนี่นะคะ บีโอเรนี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ นี่ นี่ชั้นสองนะคะ ก็คล้ายๆบ้านเรามีโฆษณา เออ ลืมบอกไปห้างนี้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ นี่ หลายสิ่งอย่าง สิ่งอย่าง มาร์กหน้าค่ะ มาร์กหน้า มาร์กหน้า มีหลายสิ่งอย่าง ฮาดัดดาโบะหรือเปล่าอันนี้
なじませてから優しく拭き取ります。
หนัง
次に顔全体とリップを拭き取ります。
อืม มาสก์หน้าแบบเป็นห่อ เป็นซอง สี่ร้อยเก้าสิบห้า เยน ประมาณ ห้าร้อย ก็เกือบ ห้าร้อยก็ร้อยห้าสิบบาทนะคะ พันเยนก็ประมาณ สามร้อย บาท นี่มีเยอะเลยค่ะ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็ลองเข้ามา ช้อปปิ้งนะคะ ที่นี่ของถูกค่ะ อาหารหมา อาหารแมว
はちじゅういちパーセントのワンちゃんが認めました。
เสื้อน้องหมาก็มีนะคะ เสื้อน้องแมว นั่นนี่ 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 แค่มาชั้นนี้ก็ฟินแล้วค่ะ นั่นนี่ นั่นนี่ จัดเชลฟ์สวยทีเดียวนะคะ จะมีโซนที่ยังไม่เปิดก็มีนะคะ ตอนนี้มา ตอนนี้มาประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะ อ่า เครื่องสำอาง ของญี่ปุ่นเลย มาสคาร่า บีบี มาสคาร่าคิ้ว นั่นนี่ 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 ก็เหมือนห้างทั่วไป สวยงาม อ้อ อีกอย่างหนึ่ง ตรงชั้นสองเนี่ยนะคะ เราสามารถ track tax refund ได้เลย ไม่ต้องไปสนามบิน ดีดี นี่ เราก็เอาใบเสร็จ จากจ่ายข้างล่างก็มา refund ที่นี่เลย ได้เป็นเงินสดเลยที่นี่ ดีดี นี่ตัวท็อปที่นี่ Perfect Whip สามร้อยเจ็ดสิบ เยนเอง ร้อยกว่าบาท ยื่นให้เจ้าหน้าที่เลย อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถุงน่อง ถุงน่องที่นี่เทพมาก พูดเบอร์ ถุงน่อง ถุงน่อง ยี่ห้อนี้นะคะ ใส่เหมือนไม่ได้ใส่ พูดเบอร์ อันนี้ความชอบส่วนตัว ฮ่า <laughs> นะคะ